สวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชม Ocean Thailand นะครับ เดี๋ยวผมโชกุนอีกแล้ว วันนี้จะมาเล่น เจ้า Minecraft Hardcore กันนะครับ แล้ว วันนี้แล้วจากคลิปเซนโลนะครับ มันคลิปนั้น fail เป็นคลิปที่ fail เยอะมากนะฮะ ก็ ขออภัยด้วยนะครับ นะฮะ Minecraft Hardcore อัดไปครั้งหนึ่งนะครับ แต่ ครั้งครับมันไม่ติดครับ อ้าวแล้ว แต่สิ่งที่เพิ่มมาใหม่ก็คือครับ เรามีเจ้าประตูนรกนั่นนะฮะ แล้วก็ เราเข้าไปในบ้านดีกว่า แล้วก็จะพบว่าเรามีเตียงแล้ว เย่ มีอาหาร pork chop ด้วย นะครับ แล้วก็มีเนื้อแกะที่เก็บสำรองไว้ครับ ก็จริงมีเยอะกว่านี้นะฮะ อัดไปเยอะมาก แต่มันไม่ติดสักคลิปอะ เศร้าครับ เหล็กก็เอาไป ทำชุดเกราะใหม่ครับ แล้วก็ทำถัง เลยเหลือแค่นี้แหละ นะก็เจอเหล็กเยอะด้วย แล้วก็หายไปหมดแล้วก็หมดไม่หมดแล้ว ฮะแล้วคลิปนี้ครับ แล้วก็จะไปนรกกัน นรกครับนรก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 เย่ นรก เนเธอร์ นะฮะใครจะไปนรกของจริงครับ ไม่ยากครับขึ้นเครื่องบินไปดีฮะนรกเนเธอร์แลนด์ครับ เนเธอร์แลนด์ครับไปเลยครับนรกครับ เนเธอร์เนี่ย นะฮะมาคุยเรื่องเซนโลต่อดีกว่าเซนโลคลิปที่แล้วนะฮะไม่มีเสียงครับได้ข่าว นะฮะไม่ได้ข่าวหรอกไปดู แล้วก็นะฮะสำหรับ mod Lightsaber นะครับผมก็จะทำการ cast ให้ดูกันนะฮะแต่ ไม่ได้ cast คนเดียวครับคราวนี้มาพร้อมเพื่อนนะฮะ ใครอยากดูครับโอ้โหแน่นอนครับกด sub เลยแค่1 sub เท่านั้นครับคุณก็ จะได้มีสิทธิ์ลุ้นรับบัตรทูกันนะฮะแต่มาดูดีกว่า แต่ต้องลุ้นนะฮะว่าจะออกวันไหนครับบัตรทู นะฮะ อีกอย่างนั่นก็คือ ผมจะทำการ ที่เรียกว่า อะไรวะ จะเปลี่ยน น่าจะเปลี่ยนชื่อ channel นะเดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะเปลี่ยนไหมนะฮะ นะครับมีประมาณ3รางวัลครับบัตร มีทั้งบัตรทั้งอะไรต่างๆนานา เอาละไป โอ้โอ้อ้าวอะไรวะเนี่ยหมวกเหล็กจากไหนอ่ะ อ้าว อ้าวหมวกเหล็กจากไหนวะ ช่างมาในของฟรีก็ดีแล้ว นะเราได้ของฟรีแล้วห้ามบ่นครับ พื้นที่นี่ผมก็ได้มาทำไว้นิดหน่อยนะฮะ ก็ได้มา สร้างมาดูอะไร ก็ได้ไป สำรวจแถวๆนี้นะฮะว่ามีซอมบี้พิกไหม ก็ไม่มีครับยังไม่เกิด นะก็ได้ สำรวจนิดหน่อยครับแต่ยังไม่เจอไอ้เจ้าปราสาทนีเธอร์เลยก็ ก็ <laughs> ร้องไห้แล้ว นะฮะ อยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะ แล้วจะขยายพื้นที่ครับ ถึงมันจะขยายไม่เท่ากันเถอะ ก็เถอะ ลิ้นเป็นไรเนี่ยวันนี้ วันนี้มันเหมือนทุกทีเลยลิ้นพันนะฮะลิ้นพันเยอะมากพูดเร็วไปนิดนึงนะฮะ เพื่อนผมบอกมานะฮะ ก็เดี๋ยวขุดข้างบนแล้วกัน เฮ้ยมันควอสนี่นา เดี๋ยวเราต้องหาเจ้า ไอ้เจ้าบาสนะฮะในการเอา เจ้าแท่งของไอ้เจ้าแท่งบาสอะเอามาทำที่ผสมยานะฮะก็ ไปสำรวจกันดีกว่าครับมีอะไรมั่ง ขี้เกียจไปอะ แต่ถือว่าผมโชคร้ายนะที่มาเกิดไอ้ตรงเจ้าโซแซนเนี่ย เอ้ย โอ้ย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  เราจะเอาหมวกเหล็กที่เก็บได้ครับเก็บครับแล้วก็เอา โซแซนนี่ยังไม่รู้จะเอาไปทำอะไรครับแต่เจ้าไอ้นี่ไม่แน่ครับ ฟินหายไปไหนวะ เอ้า เอ้าฟินผมหายไปไหนอะ เอ้า เอ้าฟินหายครับ เฮ้ยเราก็มาขุดแบบ วางขุดวางขุดครับ เป็นการเปลืองเหล็กเป็นการเปลืองเหล็กขั้นสุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเดี๋ยวเหรอ นะเก้าวะเออ เก้า เก็บมาครับ แล้วก็วาง เออ ชาติไหนจะได้วะเนี่ยเอ้ย ช่างมันเดี๋ยวค่อยทำก็ได้แล้วก็ ตอนนี้รู้สึกว่าเราต้องเจ้าทำเจ้าไอ้เจ้านี่ใหม่ไอ้เจ้าอะไรวะ ลืมหมดเลยครับ ไม่ได้แคสนานจัด ลืมหมดเลยที่จะขุดกับ ที่ขุดหินกับที่ขุดดินครับ แล้วก็ กระจกนี่เหลือ ไอ้เจ้าอันนี้เดี๋ยวผมเอาไปพกไปด้วยแล้วกัน นะฮะถามว่าเนื้อหมูไปจากไหนครับตรงนู้นครับเดินไปไกลมากก็ ตอนนั้นเหลือหลอดอาหารสักประมาณครึ่งหลอดนะฮะเดินไปกับจะหมดหวังแล้วโอ้โห พี่ตูนบอดี้สแลมนี่เพลงพี่เขาขึ้นมาเลย นะฮะเพลงความเชื่อครับโอ้โห ขึ้นมาเลยอะ นะฮะพีสอนว่า อย่าหมดความหวังครับโอ้โห แน่นอนครับเราไม่หมดความหวังครับ hardcore เราเมียบเลยไงแบบเมียบมากอ่ะไม่เจอ diamond สักเม็ดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราต้อง ผมมีความคิดที่จะย้ายบ้านครับเพราะว่า ที่เนี่ยมันเป็นภูเขาล้อมรอบใช่ไหมมันไม่รู้สึกว่าจะไม่มีสัตว์อะไรเกิดเลยอ่ะ เป็นไปได้ว่าทำฟาร์มไก่นะเพราะว่าไก่เนี่ยเป็นอะไรที่ ล่อง่ายสุดแล้วครับผมว่า แต่ตอนนี้เราต้องทำอะไรก่อนดีครับ เอาทำอะไรต่อดีอ่ะ ไปสำรวจ Nether ดีกว่า เนาะเราก็เอาอาหารไปสักนิดนึง พร้อมกับ torch นะฮะ ถ้าเป็นไปได้ก็จะไปหา diamond ฮะแต่ตอนนี้ยังไม่ไปหาแล้วกัน อ้าวโคมาจากไหนวะเนี่ย เอ๊ะผมถือโคไว้เหรอ ว่าไม่น่าถือนะจำไม่ได้แล้ว ว้าบ เราไปจะไปดูว่าเรามีพวกพ้องหรือเพื่อนสัตว์อะไรแถวนี้ไหมครับเอาละไป เริ่มด้วยความโลเนต สโลเนต สโลไร เฮ้ยถึงเพื่อนแล้วครับโอ้โหซอมบี้พิกแมนนี่ครับดับไฟก่อนครับ เอ๊ะแต่ว่าตอนมาครั้งล่าสุดนี้ผมเจอปักกะโฮนะ เอ๊ะ skin ไม่โหลดเลยเนี่ยเพิ่งเห็น เฮ้ยเดี๋ยวเราขุดวาร์กขึ้นก่อนครับ อ่านออกเสียงถูกป่าวะ เออใช่ครับ อ่านนะ เออ นะผมเรียกว่า เนเธอร์ ควากอะไรสักอย่างช่างมันเถอะ ลืมไปแล้ว นะฮะเขาถามว่าทำไมผมถึงลืมครับผมไปติดอะไร ติดครับผมลืมนี่ผมไม่ได้เล่นนะผมไม่ได้เล่นนานนะผมติดครับติดเกมเกมนึงครับชื่อว่าInfestation Thailand ครับโอ้โหติดอยู่นานพอสมควร โอเค นะฮะเราต้องไปทางที่ปลอดภัยครับ แล้วจะเดินมาทำ สากกระเบืออะไร เราผมกลัวลืมปักทอไปแล้วกันเพื่ออะไรไม่รู้ ปักไว้ครับปักไว้ เดี๋ยวหลงทางครับ เพื่อความที่เราจะได้มองเห็นทอสนะฮะผมก็จะปรับไว้เนี่ยให้มันสูงมันต่ำสุดเลย เป็นมัวเลย ทำมองระยะไทยครับโอ้ยนั่นทอสแล้วนี่นา ระยะไทย ระยะไกลครับ เห็ดครับเดี๋ยวเราเก็บไปปลูกดีไหม ไม่เอาดีกว่า มาทางนี้แล้วกัน เฮ้ย อะไรอะเมื่อกี้ เฮ้ย แก๊ส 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 ดีนปะดีนปะผมวิ่งก่อน วิ่งก่อน วิ่งก่อน ไม่ดีละ ไม่ดีละ เดี๋ยวนะ ปรับเป็น 50 50 ครับ โอเค พอเห็นอยู่ มา จะปักกระโหบินได้ เจ้าอยู่ไหน เต็มเลยแล้วกัน ปรับไปปรับมาครับ โอเค เต็มเลยแล้วกัน จะปักกระโหบินได้ เจ้าอยู่ไหนเนี่ย มาสิ ข้าไม่กลัวเจ้าหรอก ข้าคือผู้พิชิต ผู้พิชิตโอเชียน รู้จักเปล่า โอ้ย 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 ซอมบี้พีคสวัสดี เฮ้ย ฉันจำแกได้ แกเป็นคนที่ฆ่าฉันนี่หว่า ใช่ไหมเพื่อน มั้ง อ้าว เฮ้ย นายนี่ไม่รู้เลยเลยใช่ไหมฮะ บอกมาเถอะ นายไม่รู้อะไรเลย แกจำฉันไม่ได้ ใช่ป่ะ ฉันจำแกได้ ไม่ตีอ่ะ ทำไมแกไม่ตีฉันล่ะ แกจำฉันได้ไม่ใช่เหรอ ฮะ งั้นแกต้องตีฉันก่อน มันเป็น AI ของฉัน ถ้าแกตีฉัน พวกฉันก็จะตีแก นั่นคือ AI ของฉันเองแหละ งั้นแกตกไปซะ ตกไป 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 เย่ ตกไปซะ ลาวา ลาก่อน เฮ้ย เราตกเองอะ โอ้โห มันไปลาวาได้นี่หว่า ลืมไป ครับ ได้เจ้านี่มาครับ โอ้โห ได้ตำนาน ตำนานตรงไหนเนี่ย เอ๊ะ เสียงภาคผมอาจจะ ไม่ค่อยดีนักนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นหวัดนะฮะ เมื่อกี้เหมือนไอ้เจ้า ปะโก ไอ้เจ้าอะไรวะ ไอ้เจ้าแก๊สเลย โอ้ ลาวาบล็อกเดียว เราลงคราวนี้ครับ โอ้ย สวัสดีเจ้าซอมบี้พิกน้อย ใครวะ โอ้ย กับตก ตกครับ ซีซั่นนี้จบเลย อ้าว คราวที่แล้วทำไมฉันมาแกไม่เห็นมีเลยอะ แกอยู่แถวนั้นนี่วะ ฉันอยู่แถวเนี้ย เหรอ ฉันจะผลักแกลงไปทีละตัวนะ โอเคป่ะ ไม่ ฉันจะไม่อยากว่ายลาวาตอนนี้ มา บ๊ายบาย เอาละ ต่อไปตาแกแล้ว ไม่ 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 ผมไม่อยากลงไป ผมไม่อยากลงไป โอ้ย เกือบตก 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 โอ้ย เราต้องระวังครับ นรกนี่เป็นอะไรที่อันตรายที่สุดแล้วผมว่า แหลกด้วย แต่เครื่องไม่เครื่องผมไม่แหลกเหรอ แน่นอนครับ GTA ตอนนี้ผมเริ่ม พูดถึง GTA ก็ ยังไม่ได้แคสเลยเนาะ ดับไฟครับดับไฟครับเอ้ยผิดทางนี่หว่า เอ้าเรามาทางไหนวะ เดี๋ยวบอกดูว่าหลง อ๋อไม่หลงครับตรงนู้นครับโอ้โหบัตรท็อตนี่ดีจริงครับไว้เลย ครับการปักท็อกนี่ <laughs> ท็อก การปักท็อตนี่เป็นอะไรที่สุดยอดครับโอ้โหสามารถทำให้คนที่หลงทางมาทุกทางได้ เยี่ยมจริงๆ โดนครับ กินอาหารครับโอ้โห เดี๋ยว สำหรับ intro ผมก็ว่าผมจะไม่ใส่แล้วนะครับเพราะว่า มันไม่เข้ากับโปรแกรม ลิ้นเป็นไรเนี่ย ไม่ครับโปรแกรมอัดผมเลยนะฮะก็จะนะผมว่าจะไม่ใส่แล้วนะฮะ ทำไมไม่โกสโตนตรงนั้นอ่ะเอ้า ไม่เห็นเลยอ่ะเอ้าไม่สังเกตจริงๆนะ แต่สวยดีนะมีลาวาออกมาจาก glowstone ด้วยผมว่าสวยดีออก เนาะ ใช่ไหมซอมบี้พิกใช่เปล่าเอ้ยไม่รู้ไม่เห็น ครับ เราขอไม่เก็บกันดีกว่า เย่มาแล้ว รู้สึกว่าเล่นคนเดียวเหงาจุงเบย เดี๋ยวนะ ก็จบคาร์ดนี้เลยดีกว่า นะฮะเดี๋ยวไป นั้นด้วยเอาละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะฮะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ครับแค่หนึ่งซับเท่านั้นครับโอ้โหคุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลของเราแล้วเอาละ กดกันมาครับ โอเคป่ะกดกันมาเยอะๆนะครับสำหรับใครที่อยากดู mod Lightsaber ของผมนะที่ cast กับเพื่อนและ <laughs> ที่ cast กับเพื่อนฝูงนะฮะก็ ขอสัก15 sub แล้วกันนะฮะ หรือไม่ก็ถ้าถึงเวลาอันสมควรผมก็จะ cast กับเพื่อนนะฮะ แต่จะไม่ลงนะจะไม่ลงจนกว่าแกจะกด sub ฉัน อย่างน้อยขอสัก12 sub ก็ได้ <laughs> เอาละเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะบ๊ายบายเย้